สวัสดี ประเทศไทย TopMent Thailand สวัสดีค่ะ ถอนตัวไม่ขึ้น ต่างชาติบอกเอง เมืองไทย ถ้าได้ไปเที่ยวสักครั้ง คุณจะตกหลุมรักไปตลอดชีวิต ทุกวันนี้มีเพจที่นำเสนอเกี่ยวกับการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราเยอะมาก รวมถึงมีกลุ่มที่เปิดขึ้นมาเพื่อให้คนที่ชอบการท่องเที่ยวในประเทศไทยของเรา ได้มาแชร์ประสบการณ์การเที่ยวไทยอีกมากมายหลายกลุ่ม และอย่างเช่นต้นเรื่องของคลิปนี้ แอดเจนได้ไปหยิบยกมาจากเพจ Travel to Thailand โดยข้อความในโค้ดแชทนำมาเล่าสู่กันฟังนั้นแปลเป็นไทยได้ประมาณว่า ประเทศไทย ถ้าได้ไปเที่ยวสักครั้ง คุณจะตกหลุมรักไปตลอดชีวิต และมีใครหลงรักประเทศไทยตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ไปเที่ยวบ้างไหม โดยทั้งสองโค้ดนี้ถูกเผยแพร่สู่สายตาของชาวโลกใน Facebook Page Travel to Thailand ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม และ เจ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา และสำหรับเพื่อนๆที่อยากอ่านหรือติดตามต้นฉบับด้วยตนเอง แอดได้แปะลิงก์ต้นฉบับไว้ในรายละเอียดแล้วนะคะ และเช่นเคย แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นจากโพสต์ดังกล่าวมาเล่าสู่กันฟังแล้ว ไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ความคิดเห็นแรกนะคะ มันคือเรื่องจริงที่สุดเลยนะ ฉันเดินทางท่องเที่ยวไปทั่วยุโรปและสหรัฐอเมริกา ทุกๆ ครั้งฉันพร้อมที่จะเก็บกระเป๋ากลับบ้านทันทีหลังจากผ่านไปแค่ สองสาม วันเท่านั้น ฉันไม่เคยไปเที่ยวที่ไหนซ้ำเป็นครั้งที่สอง เพราะว่าฉันอยากลองไปเที่ยวในสถานที่ที่แตกต่างออกไป แต่กับประเทศไทย ฉันได้มาเที่ยวที่ประเทศไทยเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้ว และฉันก็รู้สึกเสียใจมากที่ต้องเก็บกระเป๋ากลับบ้าน และฉันก็คิดเอาไว้ทันทีในตอนกลับเลยว่า เมื่อกลับถึงบ้านแล้ว ฉันจะจองเที่ยวบินเพื่อกลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยอีกครั้งทันที ความคิดเห็นต่อมานะคะ ให้ตายสิ ฉันเองก็เพิ่งจะตกหลุมรักประเทศไทย ฉันไม่อยากจากที่นี่ไปไหนเลย อยู่ที่นี่ ฉันรู้สึกเหมือนได้อยู่บ้านของตัวเองจริงๆ จิตวิญญาณของฉันบอกฉันว่า รักประเทศไทยไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไม่ใช่คนไทย แต่ผมรอไม่ไหวแล้วที่จะได้กลับไปเมืองไทย ผมรู้สึกว่าที่นั่นคือบ้านของผม ความคิดเห็นต่อมานะคะ การไปเที่ยวเมืองไทย ก็เหมือนกับการได้ดื่มเบียร์ อีกแก้วก็พอแล้ว แต่มันไม่เคยพอเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ โอ้พระเจ้า เราเคยไปเที่ยวที่ประเทศไทยและคิดถึงที่นั่นมาก ถ้ามีโอกาสเราก็อยากจะไปเที่ยวที่นั่นอีก เพราะว่าการได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทย คือช่วงเวลาที่ดีที่สุดในชีวิตของเราเลย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไม่รู้จะพูดยังไงเลยนะ แต่คนที่เคยไปเที่ยวที่ประเทศไทยเท่านั้น ถึงจะเข้าใจความรู้สึกแบบนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมมาอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยได้เจ็ดปีแล้ว และผมก็ดีใจมากที่ตอนนี้ผมไม่ต้องนั่งเครียดอยู่ที่อังกฤษอีกแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตอนนี้ผมอยากได้แพ็กเกจทัวร์ไปเที่ยวที่ภูเก็ตสักหนึ่งอาทิตย์ ความคิดเห็นต่อมานะคะ คุณทำให้ฉันคิดถึงการเดินทางไปเที่ยวที่เมืองไทย ฉันฝันว่าฉันจะได้ไปเที่ยวที่นั่นอีกสักครั้ง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยเป็นประเทศที่สวยงาม ที่นั่นคือดินแดนแห่งรอยยิ้มอย่างแท้จริง ความคิดเห็นต่อมานะคะ มันใช่เลย ฉันเพิ่งจะกลับมาถึงบ้านเมื่อวานนี้เอง แต่ฉันก็อยากกลับไปเที่ยวที่เมืองไทยอีกแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าคุณเป็นคนโสด คุณจะตกหลุมรักประเทศไทยมากยิ่งขึ้นไปอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมลืมหัวใจของผมไว้ที่พัทยา ความคิดเห็นต่อมานะคะ เมื่อคุณเจอประเทศไทย คุณก็จะเจอกับความสุข ความคิดเห็นต่อมานะคะ คนไทยยอดเยี่ยมจริงๆ พวกเขาเป็นกันเองมาก และประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศที่มีอาหารเลิศรส และมีสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามอยู่มากมายอีกด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมไปเที่ยวที่เมืองไทยมา ยี่สิบสาม ครั้งแล้ว นี่น่าจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดจากผมแล้วนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมต้องบอกว่าคนไทยใจดีมาก พวกเขาใจดีมากกว่าคนในประเทศบ้านเกิดของผมอีก ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเคยไปเที่ยวที่พัทยา และอยากออกไปเที่ยวที่อื่นของประเทศไทยด้วย แต่ฉันไม่ได้ไปเที่ยวที่ประเทศไทยมา สิบห้า ปีแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมได้รับโบนัสก้อนโต เพราะผมได้พบกับผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุดในขณะที่ผมไปเที่ยวอยู่ที่ประเทศไทยด้วย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันเคยไปเที่ยวที่ประเทศไทยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว และยังคงมีความทรงจำที่สวยงามเกี่ยวกับที่นั่นอยู่ในใจของฉันมากมาย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันมาเที่ยวที่ประเทศไทยครั้งแรกเมื่อปี สองพันแปด มันคือรักแรกพบอย่างแท้จริง และตอนนี้ก็เป็นครั้งที่ สิบสอง แล้วที่ฉันได้มาเที่ยวที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ เรื่องตกหลุมรักเมืองไทย ฉันก็เป็นเหมือนกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราเริ่มเดินทางท่องเที่ยวรอบโลกที่ประเทศไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศนี้สวยงามมาก และผู้คนก็เป็นกันเองมากๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันกำลังจะไปเที่ยวที่ประเทศไทยเป็นครั้งที่ สิบสี่ ในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าเป็นไปได้ ฉันก็อยากจะย้ายไปอยู่ที่นั่นจนหมดลมหายใจไปเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เราชอบประเทศไทยมาก และสามีของฉันก็ไม่เคยปริปากพูดออกมาสักครั้งเลยว่า อยากกลับบ้าน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมเคยไปเที่ยวที่ประเทศไทยมาแล้ว ผมบอกได้เลยว่า ผมชอบที่นั่นจริงๆ และผมก็แทบจะรอไม่ไหวแล้วที่จะได้ย้ายไปอยู่ที่นั่นอย่างถาวร ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันตกหลุมรักเมืองไทยเพราะว่าฉันชอบดูละครไทย และฉันกำลังจะได้ไปเที่ยวที่เมืองไทยเป็นครั้งแรกในเดือนตุลาคมที่จะถึงนี้แล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ขอบคุณโควิดที่ทำให้ฉันต้องติดอยู่ที่ประเทศไทย และได้ใช้ชีวิตอยู่ยาวมาจนถึงทุกวันนี้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยจะเข้าไปอยู่ในสายเลือดของคุณ ที่นั่นมีผู้คนที่น่ารัก อาหารเลิศรส และทิวทัศน์ที่สวยงาม และยิ่งไปกว่านั้น ตอนนี้ผมมีแฟนเป็นคนไทยแล้ว ผมจึงได้ไปประเทศไทยเป็นประจำ และแทบจะรอไม่ไหวที่จะได้ไปเกษียณอยู่ที่นั่น ความคิดเห็นต่อมานะคะ ตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมา ฉันไปเที่ยวเมืองไทยทุกปี และก็จะยังไปเที่ยวที่เมืองไทยแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ ฉันหลงรักที่นั่นจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ประเทศไทยน่าทึ่งจริงๆ เพราะไม่ว่าจะไปเที่ยวมาแล้วกี่ครั้งต่อกี่ครั้ง ก็เหมือนได้ไปเที่ยวที่นั่นเป็นครั้งแรกเสมอ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันตกหลุมรักประเทศไทย และทุกครั้งที่ฉันวางแผนเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ ประเทศไทยก็มักจะเป็นจุดหมายปลายทางสำหรับฉันเสมอ ประเทศไทยคืออะไรที่ฉันหลงรักจริงๆ ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ฉันตกหลุมรักเมืองไทย ทั้งๆที่ฉันก็ยังไม่เคยไปเที่ยวที่นั่นเลยสักครั้ง จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด และต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลให้ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ